สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของชินหนานในตอนที่ 621 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย <laughs> ยอดเยี่ยมมาก ข้าไม่ได้ต่อสู้กับใครดูเดือดแบบนี้มานานแล้ว ข้าจะให้สมุนไพรเจ้าไปรักษาบาดแผล แล้วเมื่อไรที่พลังวรยุทธ์ของเจ้าแข็งแกร่งเท่ากับข้า ข้าก็จะขอท้าประลองกับเจ้าอีกครั้ง ดูเหมือนว่าคำพูดของเจ้าอาจจะฟังดูดีนะ แต่ในการประลองครั้งนี้ข้าคือผู้ชนะ หา นี่เจ้าไม่เป็นอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าติงเทียนฉีจะยับยั้งพลังไว้ที่ระดับเทพสวรรค์ขั้นที่ 3 เท่านั้น แต่ชินหนานกลับทนได้ครบ 1,000 ชั่วลมหายใจ ด้วยพลังวรยุทธ์เพียงแค่เทพพิภพขั้นสูงสุดเท่านั้น นี่ก็หมายความว่าถ้าหากชินหนานและติงเทียนฉีมีฐานระดับพลังวรยุทธ์เท่ากัน พลังการต่อสู้ของพวกเขาจะทัดเทียมกัน หรือบางทีชินหนานอาจจะแข็งแกร่งกว่าก็ได้ เจ้าเด็กนี่หมายความว่าเขาสำเร็จขอบเขตขั้นต้นของขอบเขตเต๋าแล้วอย่างนั้นเหรอ ชินหนานวันนี้เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจยิ่งนักการประลองในวันนี้ข้าเป็นฝ่ายแพ้แล้ว แต่ครั้งหน้าเจ้าไม่มีทางชนะข้าได้แน่ จะเป็นการดีกว่าหากยังไม่สรุปผลเรื่องในอนาคต ปล่อยให้อนาคตจัดการเถอะ ม่านอาณาเขตที่ผู้อาวุโสอูทิงได้กางเอาไว้ได้สลายไป ฮ่าฮ่าฮ่าช่างเป็นบุรุษหนุ่มที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ ตอนอายุเท่านี้ข้าแข็งแกร่งไม่ได้ถึง3 ใน 10ส่วนของเจ้าด้วยซ้ำ ติงเทียนฉีในเมื่อเจ้ายอมรับความพ่ายแพ้ มอบดาบเล่มนั้นให้แก่ชินหนานเถอะ ขอรับ ตามที่ตกลงกันไว้ ดาบเล่มนี้เป็นของเจ้าแล้ว ศิษย์พี่ทางชินช้างท่านอยู่ที่ไหนกันนะ เกิดอะไรขึ้นกับท่านอย่างนั้นเหรอ จอมยุทธชินหนานนึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ข้ากังวลโดยใช่เหตุเสียแล้ว พี่หนานไม่ต้องห่วงไปนะข้าได้ส่งคนไปสืบเกี่ยวกับดาบเล่มนี้ให้ท่านแล้ว ขอบใจเจ้ามาก พี่ชินหนานระหว่างเราต้องขอบคุณกันด้วยเหรอ หน่วยข่าวของเจ้านั้นแคบเกินไป งั้นข้าจะส่งคนของข้าไปสืบเรื่องดาบเล่มนี้อีกทีนะ ถ้าอย่างนั้นต้องรบกวนจอมยุทธสวีเซียนจือแล้ว ไม่จำเป็นต้องเกรงใจกันถึงขนาดนั้น ทีหลังเรียกข้าว่าเซียนจือเฉยๆก็ได้ งานเลี้ยงย่อมดำเนินต่อไป เราจะเข้าสู่ช่วงที่สองจอมยุทธทุกคนเข้าร่วมดื่มอวยพรผู้อาวุโสมีบางอย่างผิดปกติ เส้นทางโบราณหลิงเหอและเส้นทางโบราณหยวนซุนเปิดเร็วกว่าปกติที่เราคิดไว้ ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าลงไปก่อน ขอรับ ต้องรอให้งานฉลองวันเกิดในครั้งนี้สิ้นสุดลงก่อนแล้วค่อยไปตรวจสอบดูอีกทีละกัน หืม เกิดอะไรขึ้นกัน นี่มันอะไรกันนะ ลำแสงสีครามนี้ไม่ได้มีพลังใดอยู่ภายใน มันไม่ได้ทำอันตรายใดต่อกายเนื้อหรือปานสัมผัสของข้า แต่อย่างไรก็ตามข้ากลับรู้สึกอึดอัดยิ่งนัก นั่นคือแสงจากศิลาหวังต้า เป็นสิ่งประดิษฐ์หายากที่ตรวจจับศัตรูในตำนานที่ราชาอมตะโลกใต้สร้างขึ้น เมื่อใดที่ศิลาหวังต้าพบเจอศัตรูมันก็จะส่องประกายเป็นแสงสีแตกต่างกันออกไป ทั้งสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน สีคราม และสีม่วง สีแดงนั้นหมายถึงเป็นภัยต่ำสุด ส่วนสีม่วงนั้นสูงสุด ราชันอมตะโลกใต้เชี่ยวชาญความสามารถเช่นนี้เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ย้อนกลับไปที่แผ่นดินหมอกครามประตูสวรรค์ใต้เคยใช้พลังตรวจจับว่าข้าเป็นศัตรูระดับ3ดาว ต้องห้ำหั่นกันจนไม่รู้จบ เอาละดูเหมือนว่าข้าต้องรีบเพ่นก่อน คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ไม่ปล่อยให้หนีออกไปหรอกนะ แม้แต่อมตะสวรรค์ก็ยังไม่อาจหลบหนีจากห้องโถงนี้ได้ชั่วระยะเวลาอันสั้น แย่แล้ว นักพจน์อูถิง นี่คือวิธีการรับแขกของท่านอย่างนั้นเหรอ ท่านทำเพี้ยนนี้มันหมายความว่าอย่างไร บุรุษผู้นี้เป็นศัตรูระดับแสงสีขามของขั้วอำนาจข้าจำเป็นต้องขจัดทิ้งตั้งแต่เยาว์วัย ทางที่ดีพวกเจ้าอย่าได้มาก้าวก่ายจะดีกว่ามิเช่นนั้นจะมีปัญหาไปด้วยได้ ชิวหงนี่ไม่ใช่ธุระที่เกี่ยวข้องกับมหาอำนาจระบบเต๋าของพวกเรา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากข้ายืนยันที่จะก้าวก่าย
ผู้อาวุโสอูถิงจะไม่เป็นการหยาบคายไปหน่อยหรอที่จะข่มเหงจอมยุทธชินหนานเพียงเพราะศิลานั่นนะ
คนพวกนี้คือผู้อาวุโสระดับสูงของราชาอมตะโลกใต้นี้ เหตุใดพวกเจ้าถึงได้มาอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ
อูถิงคนผู้นี้เป็นศัตรูระดับแสงสีครามอย่างนั้นเหรอ เมื่อคู่ใต้เท้าราชันอมตะโลกใต้บอกกับพวกเราว่าหากเป็นเขา พวกเราจะต้องตัดแขนตัดขาบดขยี้เขาแล้วนำตัวไปขังไว้ในคุกใต้ดิน
เฮ้อสมน้ำหน้าเจ้าแล้วชินหนาน ในเมื่อราชาอมตะโลกใต้ได้ออกคำสั่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้าเด็กคนนี้เอง วิชาอมตะ เทพโลหิตสังหาร อย่าแม้แต่จะคิดทำร้ายพี่ชินหนานต่อหน้าข้า